ขนาด 10 ล้อยังลื่น รถหนักด้วยสิ อะไรไฟวิบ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  โอ้ รถอะไรอ่ะ นี่หน้าเทศบาลเมืองนางรอง เห็นแต่ไฟวิบวับวิบแวบ เราจะเลี้ยวได้ไหมล่ะ เรามาเพื่อที่จะเลี้ยวเนี่ย แล้วเราก็เลี้ยวไม่ได้ รถอะไร หัวลากบ่ รถพ่วงเลย ตู้ทึบ เลี้ยวไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ติดงักงัก โอ้ มอไซค์ เมฆ รถคันนี้ เขาจะดึงได้ไหมนะคันนั้น ดึงหรือยก โอ้ ค่อยๆ ค่อยๆ
เกาะรถพี่ไหมล่ะ เกาะรถพี่ไว้ไหมล่ะ เอาโซ่เกาะรถพี่ดึงไว้ไหมล่ะ มันจะได้ไม่ไหลไง
รถติดยาวเลยนะคะ FC โน่น ศิวกรรถยก เอา ดูว่าเขาจะยกได้ไหม มันลื่นนะ น่าจะถนนลื่น แถลบ แถลบ อันแถลบ รถติดยาวเลย ฝนตกด้วยนะคะ ฝนตก
ไม่ ผมเคยเวลาเราดึงอย่างนี้ใช่ไหมหัวหน้า แล้วทีเนี้ยรถคันหกล้อเนี่ยมันจะเผลอไป ใช่ แล้วคือมันเกาะไม่อยู่หรอกแค่นั้นนะ เพราะว่ารถหนัก ผมก็เป็นกู้ภัย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เอาค่ะฝนก็ตกโปรยปลายวันนี้ ฝนตกช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะ FC นี่ก็รถ มันแถลบนะคะมันแถลบลงทีนี้เขาจะใช้รถหกล้อ ดึง มันก็น่าจะ ทีเนี้ย กลัวว่าเวลารถหกล้อดึงเสร็จแล้วมันจะไหลนะคะก็เลยเดี๋ยวกำลังจะหาวิธีกันอยู่ นี่กู้ภัยนี่ก็มาจากงานบุญด้วยกันแล้วค่ะเมื่อเช้านี่
เดี๋ยวดึงตัวลูกออกก่อนไหม
นู่นน่ะรถติดยาวเลยค่ะ ก็เป็นอยู่ช่วงโค้งด้วยนะ ช่วงทางโค้งพอดีเลยโค้งจะเข้าโลตัส จะเข้านางรอง ตัวแม่นะตัวแม่แถลบลง ลื่นอาจจะลื่นตัวลูกยังอยู่แต่ว่าดีนะหยุดได้นะคะเบรกอยู่ตรงนี้ได้ก็ แต่ก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วค่ะต้องใช้รถช่วย อันนี้เราก็จะช่วยเหลือนะคะ
ฝั่งนู้นก็ได้รถประกันอ่ะ
ช่างเอี่ยวว่า จะเอา10 ล้อดึง6 ล้อไว้นะคะ เพราะว่ากลัวมันไหล กลัวมันลื่น ก็เลยจะใช้10 ล้ออีกตัวหนึ่งเพื่อช่วยเป็นแบบแรงดึงไว้อย่างเงี้ยค่ะ ดูรถติด ก็ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันหน่อยนะคะ FC ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตก ถนนลื่นหน้าฝนเนาะ ก็ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ เรามาเป็นกำลังใจให้ค่ะ FC ลุ้นๆค่ะ ไม่รู้ว่าตู้เปล่าหรือตู้หนักนะ ช่างเอี่ยวก็ไปช่วยนะคะ อันนี้ก็ เราเห็นเขา คันนี้กระโดดยงยงยงมาแถหลัง ก็ช่วยเหลือนะคะ เท่าที่ทำได้เช่นกัน ช่างเอี่ยวก็เนี่ยค่ะ มีความรู้ตรงไหน คิดว่าตรงไหนแบบไหนก็นี่ค่ะแวะช่วยเหลือกันนะคะ ช่วยเหลือ แกก็ เอา อ้าว เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าน้ำเงินไปปฏิบัติงานช่วยนะคะ ไม่รู้เขา เรามาดูว่าเขาจะทำยังไงแค่นั้นเอง
สาบ้าน
<laughs> ถามแม่อยู่ว่าจะมางานบุญวันที่15ไหม บอกว่าไม่รู้แม่ต้องดูรถ
ไปแล้ว
มีไฟอยู่มีไฟ ไปแท็ก มีอยู่มีอยู่มีอยู่กูเด็ดกูเด็ด เขาไม่พ้นเขาทุกอย่าง
คุยกันตัวขึ้นยิงใหม่นะพี่ ผ่านมาเลือกเพื่อนด้วย
อ้าว
แม่เดียวแม่เดียวมันบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ฮะ
เดียวว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกี่ขันมา
<laughs> อยู่ไหน
ฮะ
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูช่างเอี่ยว เหมือนกับ แกก็เป็นอาสาค่ะ
เรียบร้อยเลยประสบการณ์สูง
แกเป็นอาสาด้วย แกก็เป็นกู้ภัยด้วย
เดี๋ยวมอไซค์ไปไหนมอไซค์แล้วก่อน มอไซค์ไปไหน มอไซค์ผ่านไป
เดี๋ยวเรา มาดูว่าเขาจะช่วยดึงกันยังไง
แต่ยังเก็บตัวที่ไม่เพื่อนมีดอกอันนี้มัน
พอพอพอ
รถหนักซะด้วย เห็นบอกจะมาลงของที่โลตัสเนี่ยโลตัสอยู่ข้างหน้านี่เองค่ะนิดเดียวจะถึงแล้ว ก็อุบัติเหตุนะคะมันเป็นอุบัติเหตุเนาะก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะพอเกิดมามันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เกิดมามันก็เป็นแบบนี้ค่ะมันก็ยาวเลยนะคะ รถก็ติดนะคะอันนี้รถใหญ่อีกต่างหาก
ข้างหลังข้างหลังถอดลูกถอดสายลงอะไรก็ได้นะเตรียมเลย
เอามานี่ดิ รับทีมงานไปนู่น
เนี่ย ได้ไหม ได้ไหมเนาะรถหนักซะด้วย
คนขับขึ้นรถเลยคนขับขึ้นรถ
คนขับก็ไม่กล้า คนขับก็ไม่กล้าขึ้นแล้ว
รับผู้ป่วยส่งบุรีรัมย์ ไม่เป็นไรเขาป่วยส่งบุรีรัมย์โดย
สลับตัวลูกผิดขึ้นยัง
เบรกก่อนเบรกก่อน เอา ขึ้นอีกขึ้นอีกใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเดินหน้าเดินหน้า มันต้องเดินไปยังไงวะ
เดินหน้ารถยกไปใหม่ เอาได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมเอายืดไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆ
ครับสวัสดีครับ ขนาด10 ล้อยังลื่น รถหนักด้วยสิ มันต้องดึงข้างหน้าด้วยหรือเปล่าอีกที เดี๋ยวเรามาดูต่อว่า เขาจะ เอาขึ้นได้ไหม FC ลุ้นอยู่เนี่ย อันนี้ตัดลูกนะคะ ตัดตัวลูกออก เอาแต่แม่ขึ้นให้ได้ เพราะว่าลูกมันหันมางี้ก็ได้แล้วลูกมันไม่ได้ลงแต่แม่